นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สมันตาจักวาเลสุ อาตลาคาชันดุเดวดา สัดดัมมังมุนิราชา ส สุนันตุ สกโมกดัง สักเคกาเมจลูเปคิริสิกรตเต จันตริเก วิมา นี ที เประเต จกา มิ อาลุวนาคเนเกหาวตุมิเขต เอภุมมายันดุเด วา อาลวิสเมยักขะกันนปนากาดิกันตาสา นติเกยังมุนิวรวัจนังสาธุ เมสุนันโด พุทธัสสวนกาลุ อายามบดัน ดา อามาสวนกาลุ อายามบดัน ดา สังฆสวนกาลุ อายามบดัน ดา อิติปิโสภควาข้าพเจ้าขอราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ คุณบิดาคุณมารดาคุณครูวิชาอาจารย์คุณพระภูมิเจ้าที่คุณย่าธรณีคุณดินคุณน้ำคุณลมคุณไฟ คุณพระแม่คงคาผู้รักษาทวีปใหญ่ทั้งสี่คุณพระเสื้อเมืองคุณพระทรงเมืองคุณปู่มเหสักหลักเมือง บารมีในหลวงทุกๆพระองค์คุณพระสยามเทวาธิราชกระทั่งถึงคุณปู่มุนีฤาษีทั้งร้อยแปดพระองค์ คุณครูอยู่ในถ้ำคุณครูเก่าก่อนปัจจุบันคุณครูเลขคุณครูยันคุณครูว่านคุณครูยา คุณครูกอขอและคุณครูกอกาจงมาช่วยสปิดประสิทธิ์ประสาทพรชัยให้แก่พวกข้าพเจ้า สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิกาลิยะตถาคโตสิทธิเตโชจโยนิจจังสิทธิลาโภนิรันตรัง สัพพะสิทธิประสิทธิเมประสิทธิเมประสิทธิเม พวกข้าพเจ้าจะทำการสิ่งใดเมื่อใดพูดใดภายใดอย่าได้เบียดเบียนบีทาอย่าได้ประมาทพลาดพลั้งขอเชิญคุณครูแต่หนหลังพระฤาษีทั้งร้อยแปดองค์ตน จงมาเป็นเกราะแก้วคุ้มกันให้แก่พวกข้าพเจ้าสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิกาลิยะตถาคโตสิทธิเตโช ชโยนิจจังสิทธิลาโภนิรันตรังสัพพะสิทธิปสิทธิเมปสิทธิเมปสิทธิเม อิติปิโสพุทโธโลเกทะลุโองฟ้าทะลุโองดินโปงสายสิญโปงสมุทรสาคร ลังกาสิงหนละผู้สีละภาษาพุทโธเปิดปองตะโมเปิดปองสังโฆเปิดเปิด ทะลุโองฟ้าทะลุโองดินโปงสายสิญโปงสมุทรสาครลังกาสิงหนละผู้สีละภาษาพุทโธเปิดปองตะโมเปิดปองสังโฆเปิดเปิดทะลุโปงฟ้าทะลุโปงดินโปงสายสิญโปงสมุทรสาคร ลังกาสิงหนละผู้สีละภาษาพุทโธเปิดปองตะโมเปิดปองสังโฆเปิดเปิดเปิดด้วยนะโมพุทธายะนะมะพัทธะจะพะกะสะพุทธสังมินะชาลิติเปิดด้วยนะโมพุทธายะ พวกข้าพเจ้าก็ได้มา สร้างสถานที่อันเป็นมงคลแห่งนี้คือสร้าง พระ สร้าง วิหารพระอรวิหารธรรมพระอรหันต์แปดทิศพร้อมคณะช่างเดินทางมาจากทางไกล และก็มีผู้ใหญ่ใจดีซึ่งเป็น เจ้าภาพหลักให้ ก็ขอให้ทำการใดๆจงลุสำเร็จลุสำเร็จลุสำเร็จด้วยนะโมพุทธายะขอให้ชัด พวกข้าพเจ้าชนะมารทั้งหลายทั้งสี่ทิศแปดทิศสิบทิศขอให้วิหารธรรม พระอรหันต์แปดทิศแห่งนี้ จง ทำการได้ราบเรียบ และตลอด ปลอดภัยและจนถึงฝั่งจนถึงสำเร็จเสร็จสิ้น ตั้งแต่ วันนี้วินาทีนี้เป็นต้นไปวันนี้ก็ได้สร้าง บันได ทิศที่หนึ่งได้สำเร็จลุล่วงโดยการสร้างโครงสร้างขอบารมีองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระอริยสงฆ์เจ้า กระทั่งถึงสิบสี่ชั้นบาดาลสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดิน ขอบารมีคุณย่าธรณี จงเปิดให้แก่พวกข้าพเจ้าทำการใดๆจงลุสำเร็จลุสำเร็จลุสำเร็จด้วยโอมมะอะอุอิติปิโสภควาสวาอรหังสุขโตสวาหะอะอะอะสังสังอะอะสังวิ วิสังอะอะสังวิสุสุวิสังอะอะสังวิสุโลโลสุวิสังอะอะสังวิสุโลปุปุโลสุวิสังอะอะสังโลปุสะสะปุโลสุวิสังอะอะสังโลปุสะภุ ภุสะปุโลสุวิสังอะอะสังโลปุสะภุภะภะภุสะปุโลสุวิสังอะอะสังโลปุสะภุภะ ภะภุสะปุโลสุ วิสังอะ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  อะสังสังอะอะสังสังอะอะสังวิ อ้าวสำเร็จสำเร็จสำเร็จอ้าวบันไดเสร็จสิ้นอ้าวชัยโยชัยโย
สาธุสาธุ
อ้าว
สาธุ
ย่าธรณีเป็นพยาน ขอให้ช่วยลูกหลานทำการใดๆก็ขอให้ราบรื่น มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองไปใน ภายภาคหน้าปัจจุบันจนปัจจุบันนี้วินาทีนี้ต้นไปย่าธรณีเป็นพยาน แล้วก็ขอให้ผู้มีบุญญาบารมีที่จะได้มาร่วมสร้างบุญ สร้างกุศลในสถานที่วัดป่าธรรมารามแห่งนี้ ให้มีแต่ความเจริญ เพื่อให้ศาสนาเจริญรุ่งเรืองต่อไป ด้วยเทินเอาย่าเป็นพยานด้วยยาเด้อเอาสาธุ
สาธุ
อ่าเสร็จพิธี